สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ในวันนี้เราก็กลับมาพบกับทางช่องขายดี Channel กันอีกแล้วนะคะ ในวันนี้ทางช่องขายดี Channel ของเรา มีวิธีการทำหมูทอดกระเทียมพริกไทยมาฝากกันค่ะ จะมีวิธีการทำและส่วนผสมเป็นอย่างไรบ้างนั้นไปชมกันเลยค่ะ และนี่ก็คือส่วนประกอบทั้งหมดของเราในวันนี้นะคะ จะประกอบไปด้วยหมูสันนอก กระเทียม พริกไทย รากผักชี กระเทียมเราจะเตรียมกระเทียมสำหรับทำกระเทียมเจียวด้วยนะคะ ซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำ และผงปรุงรสค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นทำกันเลยค่ะ ในขั้นตอนแรกนะคะ เราจะโขลกกระเทียม พริกไทย รากผักชี โขลกให้เข้ากันก่อนนะคะ เราจะไม่โขลกละเอียดมากนะคะ นี่ค่ะ เราโขลกได้ประมาณนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะคะ ในขั้นตอนถัดมาเดี๋ยวเราจะมาหั่นหมูสันนอกกันค่ะ ในการหั่นเราจะหั่นตามลายขวางนะคะ หั่นชิ้นให้ได้ขนาดประมาณตามในคลิปเลยค่ะ พอเราหั่นหมูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ในขั้นตอนถัดมาเราจะมาหมักหมูกันค่ะ ใส่กระเทียมพริกไทยรากผักชีที่โขลกไว้เลยค่ะ ตามด้วยน้ำตาล ซีอิ๊วดำ ผงปรุงรส ถัดมาตามด้วยซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรมค่ะ คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันเลยค่ะ และพอส่วนผสมเข้ากันดีกับเนื้อหมูแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ตู้เย็นหมักไว้เป็นเวลา สามสิบ นาทีค่ะ และนี่ก็คือหมูที่เราหมักไว้เป็นเวลา สามสิบ นาทีแล้วนะคะ ในขั้นตอนถัดมาเดี๋ยวเราจะนำไปทอดกันค่ะ เราจะตั้งไฟนะคะ ใส่น้ำมันลงในกระทะประมาณนี้ค่ะ ในการทอดเราจะใช้ไฟปานกลางนะคะ ใส่หมูลงไปได้เลยค่ะ และตอนนี้เราก็ทอดมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ น้ำก็เริ่มแห้งแล้ว เดี๋ยวเราจะทอดต่ออีกสักพักเพื่อให้ตัวกระเทียมพริกไทยรากผักชีเขาเหลืองสวยค่ะ และตอนช่วงนี้นะคะ ในช่วงที่พอน้ำเริ่มแห้งแล้วต้องหมั่นคนเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวไหม้ค่ะ และตอนนี้เราก็ทอดมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะคะ กระเทียมพริกไทยรากผักชีของเราก็เหลืองสวยแล้ว ได้แบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ และเดี๋ยวในขั้นตอนถัดมา เดี๋ยวเรามาจัดเสิร์ฟใส่จานกันค่ะ และนี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กับเมนูหมูทอดกระเทียมพริกไทยจากทางช่องขายดี Channel ของเราค่ะ เมนูนี้นะคะทานคู่กับข้าวเหนียวหรือข้าวสวย รับรองว่าอร่อยมากๆค่ะ ยังไงก็ตามอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่องขายดี Channel ของเราด้วยนะคะ แล้วครั้งหน้าเราจะมีวิธีการทำอาหารหรือขนมอะไรมาฝากกันอีก อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ